สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันในคลิปรอดหรือเทากันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกขอเข้ามานานมากๆแล้วนะคะ ก็คิดว่าทุกคนจะถูกใจคลิปนี้กันนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะ พอดีว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาใจดีนะคะ ร่วมแจกในช่วงกิจกรรมปีใหม่นะ แจกให้เพื่อนๆทาง YouTube ห้า รางวัลนะคะ แล้วก็จะมีทางเพจอีก ห้า รางวัลนะ ทุกคนสามารถไปร่วมเล่นกันได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ กติกาง่ายมากๆเลยก็คือคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็พอนะคะ อยากทราบเหตุผลเฉยๆว่าทำไมทุกคนอยากลองใช้แป้งเจ้านางนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีการสุ่มรายชื่อนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยติดตามทางเพจด้วยนะ เพราะว่าบางทีลิประกาศผลทางเพจไปแล้วเอ่อคนที่อยู่ทาง YouTube อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าประกาศเมื่อไหร่อะไรเงี้ย อันนี้จะประกาศผลวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันสิบหก นะคะ ยังไงก็ไปติดตามทางเพจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแป้งเจ้านางเนี่ยสำหรับผิวลิปเนี่ยจะใช้รอดไหมนะคะ ทางแบรนด์เขาส่งมาให้ สาม สีนะคะ เป็นเบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม นะ ซึ่งเบอร์ สาม เป็นเบอร์ใหม่ของเขาเลย เป็นเบอร์สำหรับผิวสีแทนนะคะ อันนี้คือหน้าตา packaging ของเขานะคะ ก็เป็น packaging แบบ ไทยๆนะ เออเขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นสูตรพิเศษนะคะ เน้นการปกปิดเกลี่ยง่าย กันน้ำ กันเหงื่อติดทนนาน ไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็สีแป้งไม่เปลี่ยนไม่หมองระหว่างวันนะคะทำให้ผิวดูแบบมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากน้ำมันตับปลาฉลามด้วยนะคะ แล้วก็มีกันแดดด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูสีกันก่อนนะคะ ว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นเบอร์สำหรับคนผิวขาวนะ ด้านในนะคะก็จะมีพับมาให้ ซึ่งพับของเขา ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยนะคะ เป็นพับที่ค่อนข้างโอเคเลยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่โหอันนี้เหลืองดีอะชอบอะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ ซึ่ง สีค่อนข้างจะออกไปโทนเหลืองเลย แล้วก็มีความเข้มในระดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับเบอร์ศูนย์สอง อันนี้ศูนย์สองนะคะ เห็นไหม สีจะสว่างกว่านะคะ เบอร์ศูนย์สามจะเข้มลงมาอีกนะ นี่นะคะ มันเป็นโทนเหลืองด้วยนะเนี่ย อืม สีแทบกลืนไปกับผิวเลยอะทุกคน นี่จะมีรอยดำตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาลองแบบทาทับดูว่ามันจะสามารถปกปิดได้หรือเปล่า อืม นี่นะคะ ก็ เขาสามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ แบบเป็นการปกปิดในระดับปานกลางนะ นี่รู้สึกว่าทาแล้วหน้าดูผ่องขึ้นมานิดนึงปะเออมันดูผ่องขึ้นมานิดนึงนะ นี่นะคะหลังจากที่ลงไปแล้วครึ่งหน้านะคะก็อย่างที่เห็นนะว่าโทนสีมันเป็นโทนเหลืองนะคะแต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันดูเนียนขึ้นแล้วก็ผ่องขึ้นมานะเห็นไหมเออแต่ว่ามันก็ดูขาวกว่าผิวเล็กนิดนึงเนาะแต่ว่าถือว่าโอเคเลยเพราะว่ามันเป็นโทนสีที่ดูเข้ากับผิวลิกนะ สัมผัสที่ได้เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความบางเบานะคะแล้วก็มีความเนียนของผิวนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาช่วยอำพรางพวกรูขุมขนได้ประมาณหนึ่งนะคะส่วนรอยคล้ำใต้ตาก็สามารถปกปิดได้ปานกลางนะคะยังแบบยังคงเห็นอยู่ว่าแบบว่าใต้ตาดูคล้ำนะเดี๋ยวข้างนี้นะคะจะลงด้วยคอนซีลเลอร์นะคะแล้วก็จะตามด้วยแป้งนะ คอนซีลเลอร์ก็ใช้อันเดิมเลยนะคะเป็นของ เอ็กซ์ นะเดี๋ยวจะลงสีนี้ก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยสีเหลือง นี่นะคะพอลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นเนาะว่าใต้ตาดูแบบสว่างขึ้นมานิดนึงเทียบกับข้างนี้เห็นไหมยังแบบยังเห็นรอยคล้ำใต้ตาอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวจะลองลงแป้งดูซิว่าถ้าเอาแป้งทาทับเนี่ยมันจะเป็นคราบไหมนะ แต่ลิชอบกลิ่นของเขามากเลยอ่ะมันเป็นมันเป็นกลิ่นแป้งแบบหอมหอมคือมันไม่ใช่หอมแบบน้ำหอมมันเป็นหอมแบบ ละมุนละมุนนะเออไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นกลิ่นอะไรนะแต่หอมดีนะคะ พอลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วข้างนี้คือแบบว่าดูเนียนกริบเลยแต่ข้างนี้ยังคงเห็นรอยคล้ำใต้ตาอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะใช้แป้งทาทับคอนซีลเลอร์แล้วไม่เป็นคราบนะคะเนี่ยให้ดูเลยเห็นปะ ไม่เป็นคราบเลยเอออันนี้คือทำได้ดีเลยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนละกันนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันว่าหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะคือตอนนี้มันยังดูแบบสว่างกว่าผิวแขนเล็กนิดนึงนะแต่ว่าถือว่าโดยรวมเนี่ยโอเคเพราะว่ามันเป็นโทนเหลืองไงถ้าเกิดว่าแป้งเป็นโทนชมพูอะไรเงี้ยคือทามายังไงมันก็ดูเทานะแต่อันนี้คือแบบ มันมันดูสว่างขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวลองแต่งหน้าดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะว่าสีแป้งมันก็แบบยังดูแบบขาวกับผิวนิดนึงเนาะมันดูผ่องๆอะแต่ว่าโทนสีมันก็แบบถือว่าโอเคไหมพี่ต่อถือว่ารอดปะ แล้วมันก็มาหัวล้ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มาดูกัน อ้าวก็เขินไง
เป็นไงพี่ต่อยว่าเป็นไง
ไหนมาดูกัน
เขินหน้าแดงนะพี่ต่อย นี่คืออะไรนี่คือดูว่าแบบ
ต้องดูก่อนดิ
แป้งหรือว่าอะไรทำไมต้องจับหัวอะไรขนาดนั้น
อืม ก็โอเคนะ
ถ้าไปข้างนอกพี่ต่อยจะมองมาว่าเขาแบบทาหน้าบ้องแบบว่าเทาไหม
ไม่หวังไม่หวัง <laughs> ไม่หวัง
ไม่ใช่ไหม โอเคงั้นก็สรุปเลยนะคะว่าแป้งเจ้านางเบอร์ศูนย์สามนะคะผิวแทนอย่างลิกใช้แล้วรอดนะคะไม่เทาแต่ว่าสีอาจจะดูขาวกว่าลิกนิดนึงเนาะเพราะว่าลิกเป็นคนแบบผิวแทนค่อนข้างเข้มนะแต่ก็ถือว่าพี่ต่อยเอ่อการตีให้แล้วไงว่า
อืม ไหน
ใช้ได้ไปข้างนอกได้
ไม่พี่ว่ามันก็ไม่ได้หวังนะ
ไม่ได้วองใช่ไหมให้ดูการปกปิดใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะเท่าที่จับเลยนะลิกชอบ feeling ของแป้งเขานะคือเป็นแป้งที่แบบว่าเนื้อบางเบาอ่ะแล้วก็เวลาที่เพิ่ม layer แป้งไปอ่ะมันไม่รู้สึกหนักหน้านะคะแล้วก็สามารถปกปิดพวกรอยดำรอยคล้ำได้ปานกลางนะคะถ้าเกิดว่าอยากปกปิดให้แบบเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะแนะนำว่าให้แบบว่าโปะเฉพาะจุดเอานะคะอย่างเงี้ยยังพอเห็นแบบรอยดำอยู่บ้างนะเพราะว่าลิกแบบไม่ชอบเอ่อทาแป้งให้มันหนาเกินไปอะไรเงี้ยชอบแบบว่ายังแบบยังคงความเป็นผิวตัวเองอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็อันนี้คือ รู้สึกว่าเออชอบนะมันไม่หนักหน้าดีนะคะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้แป้งเจ้านางแล้วเนี่ยรบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะจะได้แบบมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยมีขายใน อีฟแอนด์ Boy แล้วนะคะเผื่อใครที่อยากจะลองหาใช้แป้งเจ้านางเนี่ยก็หาซื้อได้ตามร้าน อีฟแอนด์ Boy ได้เลยนะคะทุกสาขาเลยนะคะอย่าลืมนะทุกคนคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะจะแจกทาง YouTube ห้ารางวัลนะคะแล้วก็ทางเพจห้ารางวัลนะคะรวมเป็นสิบรางวัลเลยนะคะไปเล่นกันได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามชม channel ของลิงนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ตึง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 แล้วพี่ต่อยต้องไปนอนข้างหลังด้วยอ่ะ
ทำไม